แจ็คกี้พาฟินอินดี้สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนอ
อ้าว
การสอยตะคร้อโดยที่พ่อฉันเป็นตากล้องจ้า
อ่านล่วงแล้วล่วงแล้ว เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่ง
บิดอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงน้ำพริกมาป้ายที่ชิมตะคร้อวันละเสียงว่า ละกินไม่ได้เลยเปียกเป็นกล้องแม่กินคนเดียวนะเนี่ย พอละวะจะขี้แตก ที่มืดขันแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวขี้แตกกว่า
อ่ะอีกจักหน่อยพอ
อืม ข้าง
คายเม็ดไหมน่ะ
นี่กูดู
อืม
อืม เม็ดก็ไม่คาย
เก็บไปที่นี่